คลิปนี้ก็คือการเล่นกับเพื่อนนะฮะ ซึ่งผมก็ทำการแอบถ่ายเอาไว้ตอนที่เล่นกับเพื่อน ถ้าคุณภาพของคลิปมันกากก็ขอโทษด้วยเพราะผมเป็นมือใหม่นะครับ
เอ้ยบอกไปช่วยเด็กดีตั้งแต่เริ่มเกมไปช่วยเด็กเลย
เออ หาดิ้งกูได้ ไอหายไปไหนอันนึงอ่ะ
โอเคไม่ต้องกลัวแล้วเอา
แต่ตัดนะ
ไปฉายโอเคเฮ้ย quest นี้ยังไม่ทำเลย quest แลกเปลี่ยนกับแม่ค้าค่ะ
แม่คะ
แม่ค้าเขาจะพูดไง
เย้ไอ้หนังหมาครบเลย
น้องน้องไอ้หวานพูดเขายี่ยี่
เย้หนังหมาพอสำหรับทุกคนแล้วครับ
โอมกูไม่เล่น TikTok นะกูจะลบทิ้งแหละ
โหลดใหม่ได้โหลดใหม่ได้
ใช่โหลดใหม่แล้วมันก็มันไปเชื่อมโยงกับไอช่องเก่าไม่เอาช่างมันเถอะ
เนี่ยโดนแบนเดี๋ยวนี้แม่งไม่ลบเลยสัตว์
มันไม่ใช่ผิดกฎหรอกอายุมันไม่ถึงไงกูลืมไปลืมโกงอายุทีนี้มันก็เรียบร้อย
เนี่ยหนังหมาแต่ละคนเอาไปซะ
ไปกู
เป็นอะไรอ่ะ
กูขำมาก
เอ้า
กูต้องลาเออีกแล้ว
เนี่ยไอโอมได้แล้ว
กูเห็นกระติกน้ำแข็งเป็นกระต่าย
ไอ้เหี้ย
ลุงแม่งเอาไปสิครับแม่งลุงกูเอาไปอมอยู่ไอ้สัส โอ้ยเล่นมาตั้ง3 วันไม่มีใครอัพตัวครับเลยอะ
คุยอะไรกัน ไม่รู้
เฮ้ยกูหอนเหลือกับน้อง
โอ้ ก็เต็มเลยค่ะไอ้เหี้ย
หิมะตกหิมะ
มันไม่ใช่หิมะ
อุ้ยวางไว้กับตูกู วางกัดกูกว่านะ
กูก็นึกว่าเจอแพะ
เจอแพะวัดแต่พวกแพะแพะ อย่ามาเต็ม
เอา